สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮามาเฮ็ดไข่พะโล้หมูสามชั้นจ้าแต่ว่าอันนี้สิบ่ติดมันหลายได้จ้านางเลือกมาแบบว่า ติดมันหน่อยๆจ้านางสิใส่หนังไปพร้อมเพราะว่านางมักกิน เบย มีไผมักกินคือกันบ่จ้าอันนี้เฮาก็สิหั่นตอนแบบว่าบ่ บ่เล็กเกินไปแล้วก็บ่น้อยเกินไปจ้าก็สิ พอดีคำหรือเปล่าคำใหญ่มากคำตาสวดนะคะ หั่นไปก่อนจ้ะนางต้มไข่เรียบร้อยแล้วนางก็สิปอกไข่จ้ะพี่น้องไข่แปดหน่วย นี่ บด เดี๋ยวเฮาสิเอาหมูไปล้วนแล้วก็ตุนไว้ก่อนจ้ะแล้วเฮาก็สิมาปอกไข่ ปอกไข่แช่อัน เอ บี ซี ซอสจ้ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะนางหั่นเนาะแล้วนางก็สิหั่นประมาณ ไซส์ประมาณนี้นะคะเหมือนอีหยังเนาะ กระดูกหมูอีหยังประมาณนี้ละจ้ะแต่ว่ามันบ่แม่นกระดูก มันใช้สามชั้นนะคะอุ้ยฝรั่งมักๆได้จ้ะเมนูนี้สิบอกให้ ฝรั่งบ้านนางเด้อจ้ะ นี่ หั่นเสร็จแล้วอันนี้เครื่องจ้ะพริกโอ้บ่แม่นพริกบ่ผิดอีหยังก่อสามเกลือรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ เครื่องบ่ใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเกิดว่ามันฉุนเกินไปเด็กน้อยสิกินน้ำบ่ได้จ้ะลูกนางน่ะ คันได้กินอีหยังแบบ เกินเหตุนะนะบ่กิน ไม่เอาสมัยเด็กๆกินเยอะนะลิยาคาลี่นะ พี่ต่าย เพื่อนบ้านหนูนี่แหละ ตอนแรกเขาเป็นลูกค้าเอาไปเอามาเปลี่ยนกลายเป็นเป็นเพื่อน ก็เรามาเฮ็ดเอามาให้เด็กน้อยจ้ะเด็กน้อยกินเอาไปเอามาเอาติดใจแม่ก็เลยลองเฮ็ดให้เบิ่งเอากินบัดนี้เฮ็ดครบเครื่องใส่เครื่องหลายคักบ่กินซ้ำจ้ะนี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปใส่กระทะเอาไปล้วนกันจ้ะทะฮ้อนแล้วเอาหมูลงไปผัดจ้ะพี่น้อง นางสิบ่ใส่น้ำมันเลยจ้ะพี่น้องอันนี้นางก็สิใส่พร้อมกันไปเลย ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ เล็กน้อยถึงปานกลาง ซีอิ๊วขาวจ้า น้ำมันหอย ย่างหอมเลยจ้ะพี่น้อง เครื่องอันสามเกลือแล้วก็ อบเชยมาจ้ะ กลิ่นออกมาอือหือ หอมคลุ้งบ้านเลยจ้า เติมน้ำร้อนลงไปจ้าแล้วเราก็สิปิดฝาได้จ้า ตุ๋นค่ะ ปิดหม้อไว้เด้อจ้าพี่น้อง ให้เขาตุ๋นไปเรื่อยๆจ้า โอเคจ้าพี่น้องในระหว่างที่เรารอ อันหมูตุ๋นเราก็มาปอกไข่จ้าพี่น้อง ปอกแล้วนางสิแช่ อัน เอ บี ซี ซอสให้มันออกสีดำๆจักหน่อยนะ แบบแบบไข่พะโล้ตลาด ที่เราซื้อเพิ่นกินมาจ้ะปกตินางบ่ใส่ดอกจ้ะแต่ว่ามื้อนี้นางมีเวลาซั่นเด้ มีเวลานางก็เลยอยากสิลองแช่เบิ่งแบบ ให้สีมันออกดำๆแหน่โอ้ย เปียกคือมาติดไข่บัดน่ะ นางคือเอาไปแช่น้ำเย็นอยู่มันคือติดเงือดหลายเบิ่งได้ไหม เออ ผิวไม่เรียบนะเนี่ย ไม่เลิศเลยค่ะ หน่วยนี่โอเคจ้ะพี่น้องบ่ติดเปียก เออ เลิศ หน่วยแรกบ่ค่อยโอเคปานใดนี่ ผิวเรียบนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตปอกไข่ให้หมดก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเสียเวลา เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนะกะสิใส่ เอ บี ซี ซอสจ้ะ โรย แบบว่าแช่ไว้ให้มันดำ ใส่ถุงมือก่อนจ้ะนางสิ โคเล นางย่านไข่นางแตกซะในคันสิใส่ซ้อนนี่ โคเลแบบนี้ล่ะจ้ะเอาแช่ไว้ จนกว่าหมูเฮาสิเปื่อยแล้วค่อยเอาไปใส่เที่ยหลัง สตรอเบอรี่หน้านี้จ้ะพี่น้องเจ้าเบิ่งดูคันเจ้ามีโอกาสมาออสเตรเลียหน้านี้แล้วจ้ะจำไว้ว่าซื้อสตรอเบอรี่กินจ้ะมันหวานเพราะว่ามันเป็นหน้ามัน อืม
Strawberry, strawberry, strawberry.
อืม อืม
No.
หวานแฮง ได้เวลาแซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นน้ำจิ้มนะจ้ะ ใส่บักพริกโรยลงไปจ้ะ ประมาณนี้ พริกกับขิงค่ะ นางมักแซ่บๆ ถ้าจะกินเนาะ แบบมันๆอย่างนี้นะคะ ใส่พริก ขาดกระเทียมจ้ะ บ่ได้เอามา นี่ก็พอแห้งแล้ว โอ้ย ดูสิ โอ้ น้ำลายแตก อืม กินเสร็จแล้วนะคะ ไฟเบอร์หนึ่งซอง ออกเบิดลำไส้มื้ออื่น อืม ต้องมีจ้ะ ชอบกินของมัน ของอะไรแบบเนี้ย ไฟเบอร์สักหนึ่งซอง ก่อนมื้ออาหารก็ได้ บอกมัน อืม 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 ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ